สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะกับฟ้าขายรถมือสองวันนี้ฟ้ามีรถสวยๆมารีวิวให้ได้ดูกันอีกแล้วน้องเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะนี่คือสภาพเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพยังไม่ทำความสะอาดน้องแต่อย่างใดเลยนะคะกับน้องคันนี้เลย Toyota Avanza 1.5G ปี 19.20 เลขไมล์ 60,000 กิโลเท่านั้นพี่ๆจ๋าโอ้โหไมล์น้อยมากนะคะปี 19.20 น้องคันนี้ราคา 419,000 บาทโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะคะคุ้มๆเลยนะคะน้องคันนี้นะคะราคาก็ถูกนะคะไมล์ก็น้อยเลยนะคะไมล์ 60,000 กิโลเท่านั้นพี่ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนพี่เอารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะเอารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะนี่น้องอเวนซ่ามาใหม่สีดำรอบคันสีเดิมโรงงานอย่างแน่นอนนะจ๊ะสภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาให้ดูนะคะนี่นะคะมาเริ่มกันที่ไฟหน้านะคะเดิมของโรงงานแบบนี้เลยสวยๆเลยนะจ๊ะพี่นะไม่มีแตกไม่มีร้าวนี่คือสภาพเข้าใหม่เลยนะจ๊ะสวยมากสวยงามมากนะคะกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดิมแท้โรงงานแน่นอนไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนไม่มีการตัดต่อใดๆอย่างแน่นอนนะคะ สวยมากนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆนะนี่เดิมของโรงงานเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะพี่รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ไม่แท้ไม่เดิมแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญรถไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้ กระจกเลี้ยวข้างปรับพับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยสีดำรอบคันสีเดิมโรงงานแน่นอนนะจ๊ะรอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำสภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะจ๊ะพี่ดูกันชัดๆกันเลยนะคะสภาพเข้ามาใหม่ๆนะไม่มีรอยบุบรอยช้ำรอยลักยงรอยลักกิมเช่นกันไม่มีเลยนะคะรอยขีดรอยข่วนรอยเฉี่ยวใดๆก็ไม่มีให้เห็นนะคะพี่สวยงามมากนะน้องคันนี้นะคะนี่พี่จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางของปีเดี๋ยวฟ้าดูนิดนึงนะคะ น้องคันนี้นะยางของปี 19 สัปดาห์ที่ 43 ปี 19 นะคะยางสึกแล้วเดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะจ๊ะน้องอเวนซ่าคันนี้นะคะนี่รอบคันนะคะโคตรสวยเลยนะคะแจ่มๆแบบนี้เลยนะคะสีเดิมโรงงานแน่นอนนะคะรอบคันนะ กระจกรอบคันเดิมของโรงงานนี่ เดิมของโตโยต้านะ นี่นะคะคิ้วกันศาสตร์เดิมของโรงงานนี่พี่นี่นะคะสวยๆนะคะเดิมของโรงงานเลยนะจ๊ะรอบคันนะคะติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะภายในตัวรถกันเลยนะจ๊ะนี่สภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะสภาพเข้ามาใหม่ยังไม่ปรับสภาพน้องเลยนะคะเอามารีวิวเป็นที่แรกนะคะรีวิวเป็นที่แรกเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะสดๆร้อนๆในเช้านี้นะจ๊ะนี่นะคะฝั่งประตูนะคะจะได้แบบว่าเป็นผ้านะพี่นะตรงนี้จะเป็นผ้านะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะจ๊ะนี่ใส่แก้วใส่อะไรได้หมดเลยนะคะ สภาพนะคะเข้ามาใหม่ยังไม่ปรับสภาพน้องเลยนะพี่นะอาจจะดูแบบว่าเปื้อนสกปรกนิดนึงนะพี่นะแต่เอาฟ้ามารีวิวแบบว่าให้ดูสภาพเข้ามาใหม่ๆนะจ๊ะพี่นะอันนี้สภาพใหม่ๆยังอยู่เดิมๆนะคะนี่จุดแต้มสีเดิมของโรงงานยังอยู่นะจ๊ะนี่ สวยงามนะคะ สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่นี่ น็อตเดิมไม่ขยับเดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยนี่ภายในนะคะจะได้เป็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน3ก้านสวยๆสภาพเข้ามาใหม่ๆแบบนี้ หุ้มด้วยหนังแบบนี้เลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะนี่นะคะโหโคตรสวยเลยนะคะภายในจะได้เป็นเบาะผ้านะพี่นะเป็นเบาะผ้าสวยๆเลยนะคะนิ่มมากนะคะนั่งสบายมากนะคะน้องคันนี้นั่งได้ไม่ปวดหลังนะจ๊ะพี่นะลวดลายเขาแบบว่า สวยมากเลยนะคะลวดลายของเขานะคะน้องคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะคะขออนุญาตนั่งนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตนะสตาร์ทรถให้ดูกันเลยนะจ๊ะ นี่เลยนี่ ไมล์นะคะ65,021 กิโลเมตรนะพี่นะ ไมล์แท้แน่นอนพี่เอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะเอารถไปเช็คศูนย์ได้หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาดประมาณ7นิ้วนะคะพี่ปรับเปลี่ยนภาษาได้ด้วยแอร์เย็นฉ่ำมากแอร์ออโต้นะคะน้องคันนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะสวยๆเดิมๆของโรงงานแบบนี้มาดูในส่วนของคอนโซลหน้านะคะนี่สะอาดเรียบเงานะคะ สภาพเข้าใหม่นะพี่นะอันนี้เดี๋ยวแกะเดี๋ยวเอาออกให้นะพี่นะอันนี้คือสภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะจ๊ะพี่นะนี่นะคะ สวยงามนะคะฝั่งด้านหน้าตรงนี้โอ้โหจะได้แบบว่าสีโครเมียมนะตรงนี้นะคะสภาพนะคะ ด้านบนตรงนี้นะไม่มีรอยยันต่างๆนานานะคะไม่มีรอยขีดรอยข่วนรอยอะไรใดๆนะคะถุงพลาสติกยังอยู่นะพี่นะเดิมๆของโรงงานนะคะเจ้าของเก่านะคะเจ้าของเดิมยังไม่เอาออกนะนี่ยังอยู่เดิมๆนะจ๊ะ ใดๆนะคะคือโดยรวมนะคะสุดยอดเลยเนาะคันนี้นะคะนี่ภายในนะคะด้านหลังนะเช่นเดียวกันจะมาในรูปแบบของเบาะผ้าเช่นกันเลยนะคะนี่ ระบายอากาศได้ดีเลยนะคะสำหรับเบาะผ้านะคะลวดลายเขาคือสวยงามเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตไป พาไปดูด้านหลังกันนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะจ๊ะนี่กว้างภายในนะคะกว้างขวางเลยทีเดียวนะพี่นะไม่เบียดขาอย่างแน่นอนนะคะโอ้โหนี่เลยนะคะเบาะนะคะด้านหลังพับเก็บได้นะพี่กว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะด้านหลังก็จะมีนะคะเบาะเขาก็พับเก็บได้เลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะสวยงามมากนะคะโดยรวมนะคะนี่คือสภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะจ๊ะเอามารีวิวเป็นที่แรกเลยนะจ๊ะนี่ไฟแท้เดิมโรงงานเลยน้องคันนี้นะคะไม่แตกไม่ร้าวนะจ๊ะนี่เป็นรุ่น 1.5 ตีนะจ๊ะ เดิมๆของโรงงานนะป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานนะสปอยเลอร์สวยๆกล้องถอยหลังก็มีมาให้เรียบร้อยเลยน้องคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ นี่เลยห้องเครื่องนะคะ สภาพนะคะโอ้โหนี่คือสภาพเข้าใหม่เลยนะจ๊ะนี่ ใดๆก็คือยังอยู่เดิมๆเลยนะคะ นี่จุดแต้มสีเดิมของโรงงานยังอยู่นะจ๊ะห้องเครื่องน้ำมันแห้งสนิทไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มออกมาเลยนะพี่นะพี่มาดูตัวรถเองได้นะ มาดูตัวรถเองได้ที่มีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มาหาฟ้าได้นะคะ อยู่ในเข้ามาในซอยนิดเดียวนะพี่นะจะเห็นเต็นท์ใหญ่นะพี่นะเต็นท์ใหญ่นั่นเองนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะมีเก๋งมีตู้มีกระบะนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่อยากจะเลือกอยากจะดูแบบไหนนะพี่นะมาหาฟ้ากันได้นะจ๊ะมาเลือกดูมาชมกันได้นะคะ พี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีเลยนะจ๊ะนี่แผ่นกันความร้อนของเขาก็ยังอยู่แบบนี้เลยนะคะ เดิมๆนะจ๊ะเดิมๆของโรงงานนะคะ อาจจะมีตามสภาพการใช้งานนิดนึงนะคะ พี่นะนี่อาจจะดูเก่านิดนึงนะพี่นะ ตามสภาพการใช้งานเนาะ น้องยังไม่ทำความสะอาดเนาะยังไม่ทำความสะอาดยังไม่ทำอะไรเลยนะคะพี่นะเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเอามารีวิวเป็นที่แรกเลยนะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งนะคะฟ้าแนะนำน้องคันนี้อีกเช่นกันนะพี่นะรีบติดต่อหาฟ้าด่วนๆเลยนะคะ น้องอเวนซ่านะคะ มาใหม่สีดำรอบคันสีสวยมากนะคะ เป็นสีหายากด้วยนะคะติดต่อหาฟ้าได้ที่เบอร์ 0812815955 หรือจะ add ไลน์มาคุยกับฟ้ากันก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีเลยนะจ๊ะ หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงไม่ถูกใจใครนะพี่นะฟ้าขออภัยมานะตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ